เรามา ลุ้นดูซิ กะทิจะไปทางไหนดี ตรงนี้เป็นทางสามแยกนะคะ สามแพร่งเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นสามแยกยังไง เห็นไหมคะ เป็นทางสามแยกเลย นี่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 ทางสามแยกกำลังดูว่ากะทิจะไปทางไหน จะจำทางกลับบ้านได้ไหมนี่ อุ้ยอุ้ย ไม่ไปสวนแล้วนะ กลับขึ้นบ้านดีกว่า เร็วเร็วเร็วกลับขึ้นบ้านดีกว่าไหม จะจำได้ไหม เดี๋ยวครูจะ ขึ้นไปข้างบน จะคอยดูว่ากะทิจะจำทาง กลับบ้านได้หรือเปล่า คือบางทีเขาจะวิ่งไปข้างหน้าเลยนะจำไม่ได้เพราะถนนเหมือนกัน อ่า ถ้าน้องกลับมาได้แสดงว่าวันนี้จำได้อยู่ กะทิ มานี่แล้วลูกมามามาค่ะ มาเร็ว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 มาลูกมามามา ลองดูนะ ลองดูว่าจะมาไหม ให้โอกาสเขาดมกลิ่นก่อน ถ้ากลับมาได้ก็แสดง เออ แสดงว่าไม่หลงแล้ว มาลูกมา เร็ว เร็วมาลูกมา มา มา ขึ้นมาเร็ว อ่า เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากจ้า เร็วลูกเร็ว อุ้ยวันนี้ทำไมเดินอย่างนั้นล่ะ วานตัดเล็บให้เพื่อน อ่า เก่งเก่งเก่ง สุดยอดเลย สุดยอดเลยลูก สุดยอดเลยค่ะ โอเค โอเค ให้กำลังใจที่น้อยค่ะ